สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
ดูสิคะพี่หมอ ฝนตกแบบนี้นะคะ จะไปไหนมาไหนทีก็ลำบากนะคะ
ช่วงนี้นะครับฝนตกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับด้วยความห่วงใยจากรายการคุณหมอสตอรี่นะครับไปไหนมาไหนต้องพกร่มไปด้วยพี่หมอมีร่มแล้วจะไปไหนกันไหมจ๊ะน้องสาว
ค่ะ รอบคอบมาก แหมวันนี้นะคะ น้องยุ้ยไปไหนไม่ได้เลยนะคะ พี่หมอเพราะว่าน้องยุ้ยมาทำรายการดีๆให้กับคุณผู้ชมไงล่ะคะ
ทำไมจ๊ะ ในรายการคุณหมอสตอรี่นะครับรายการของเรานะครับจะเน้นเรื่องการดูแลสุขภาพในมุมมองใหม่นะครับที่ไม่เน้นการรับประทานยา
คุณหมอสตอรี่ค่ะ และก็ไม่เน้นการผ่าตัดนะคะ
ครับอย่างที่บอกไปที่น้องยุ้ยบอกไปนะครับช่วงนี้เนี่ยนะครับ ฝนตก
ใช่ค่ะ
รถติดเนอะหนะเชอะแฉะโอ้ยวุ่นวายกันไปหมดเลยนะครับพาจะเป็นหวัดเอาซะให้
เฉอะแฉะไปหมดเลย ค่ะ งั้นวันนี้มาเข้าประเด็นเลย เรามาพูดถึงเรื่องหวัดกันเลยดีกว่านะคะ คุณผู้ชม ก็จะมีสายโฟนอิน เปิดคลิปคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ให้สอบถามคำถามเรื่องหวัดนะคะ กับพี่หมอกับน้องยุ้ยได้เลยค่ะ
นอกจากที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับจะโฟนอินกับเราได้แล้วนะครับจะมีเรื่องของสูตรเด็ดเคล็ดลับในการรับประทานอาหารแก้โรคหวัด
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าออกกำลังกายแก้โรคหวัดนะครับดูซิว่าคนเป็นหวัดนี้ออกกำลังกายยังไงดี
ค่ะ เอ๊ะถ้าอย่างนี้น้องยุ้ยเป็นหวัดจนเสียงแหบนะคะพี่หมอทำไงดีเอ่ย
เสียงแหบก็ <coughs> เซ็กซี่สิจ๊ะ
<laughs> อันนี้
เซ็กซี่ไหมจ๊ะน้องจ๋า
เซ็กเสื่อมเสียงแบบนี้สงสัยจะเซ็กเสื่อมนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่แน่นอน
ไม่ดีเลยเหรอครับ ถ้าไม่ ดีพี่ต้องมีเครื่องดื่มที่จะช่วยทำให้เสียงกลับมา
<laughs> ค่ะ
ลีลาดันดาอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ
<laughs> อันนี้ไม่ลีลาดันดานะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่าจะเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะ
ดีไหม นะครับแล้วเราก็ไม่ได้มากันแค่สองคน
วันนี้นะคะ ไม่มาสองคนแน่เลยค่ะ ถ้ามาสองคนนี่เงียบเหงาแย่เลย
เหงาใช่ไหมครับพี่หมอพานี่ครับพาทุกท่านมารู้จักกับอาจารย์
ค่ะ
แซมครับอาจารย์ใหญ่ประจำรายการของเรานะครับอาจารย์แซมเป็นหุ่นยนต์อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับซึ่งฝั่งซ้ายนี่นะครับก็จะแสดงถึงเรื่องของกล้ามเนื้อนะฝั่งขวาก็จะเป็นเส้นเอ็นนะครับก็สามารถขยับได้จริงท่านผู้ชมครับเราจัดรายการอยู่ดีๆอาจารย์แซมอาจจะเดินมาหาเราก็ได้นะใช่ไหมครับน้องยุ้ยนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท
ค่ะ ค่ะ
3B Scientific นะครับเบอร์ติดต่อนะครับ 024870500-2 นะครับที่เอื้อเฟื้ออาจารย์แซมนะครับนี่ครับมาออกในรายการคุณหมอสตอรี่เราด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอน้องยุ้ยที่น้องยุ้ยพลาดไม่ได้นะครับก็คือมีแขกรับเชิญของเราซึ่งเป็นคนเด่นคนดังครับเป็นชายหนุ่มผู้มากความสามารถเคยเป็นนายแบบมาก่อนแต่ปัจจุบันหันมาเอาดีทางด้านธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ค่ะ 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 ชักอยากรู้แล้วสิคะพี่หมอพอพูดถึงชายหนุ่มตอนแรกตกใจนึกว่าอาจารย์แซมคนเดียวนะคะคุณผู้ชม
ครับ
งั้น
งั้นอยากรู้ใช่ไหมครับอยากรู้ตอนนี้ยังให้รู้ไม่ได้ต้องติดตามหลังโฆษณาครับ
อยากรู้มากเลย ค่ะ
จ๊ะ
ก็หาวิธีทำให้ผิวไม่หมองคล้ำค่ะพี่หมอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
ลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วเนี่ยนะครับเบื่อหรือยัง
เบื่อมากเลยค่ะพี่หมอลองมาหมดทุกวิธีละทั้งฉีดกลูต้าฉีดวิตามิน
อืม อืม
ไม่เห็นผิวจะใสขึ้นเลยแย่ลงยิ่งกว่าเดิมอีก
โอ้โหถ้าอย่างนั้นนี่ไม่ต้องลองแล้วจ้ะนี่ครับใช้ดีสกินดีกว่า
ดีสกินดีอย่างไรคะพี่หมอ
ดีสกินเป็นเซรั่มนวัตกรรมใหม่ครับที่รวมทั้งเรื่องของสาร กระชับรูขุมขนลบรอยเหี่ยวย่นต้านจุดด่างดำนะครับต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ ป้องกันการเกิดสิวนะครับรวมไปถึงมีสารบำรุงผิวรวมในหนึ่งเดียวเลยนะจ๊ะ
อุ้ยดีอย่างนี้มีหมอแนะนำอีกต่างหากผ่านอย.ด้วยขอเลยแล้วกันนะคะ
อืม ช่วงรับเคสสนับสนุนโดยละมุนรักบริการถ่ายภาพเคลื่อนไหวงานแต่งงานในรูปแบบภาพยนตร์ ครับช่วงรับเคสเนี่ยนะครับอย่างที่บอกท่านผู้ชมเลยครับว่าจะมีคลิปคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่เราไปพบไปเจอมานะครับมาถามว่าเรื่องราวของโรคหวัดเนี่ยเราจะดูแลตัวเองยังไงครับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมวันที่ 5มิถุนาใช่ค่ะ
จ๊ะ ใช่แล้วจ้ะน้องยุ้ย
แต่ยุ้ยมีคำถามของเดือนที่แล้วนะคะ
จ้ะ
ว่าแต่ว่าเดือนที่แล้วนี่มีเหตุการณ์สำคัญอะไรเอ่ยพี่หมอ
น้องยุ้ยนี่ก็แปลกคนดีนะจ๊ะเดือนนี้เดือนมิถุนายนนะฮะแต่ถามถึงเรื่องของเดือนพฤษภาคมถ้าให้พี่หมอนึกนะครับพฤษภาคมเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ใกล้เลือกตั้งด้วยก็เลยนึกไปถึงเหตุการณ์ในช่วงของ พฤษภาธมิฬ
อุ้ยน่ากลัวไปไหมคะพี่หมอพฤษภาธมิฬทำให้ไม่อยากไปเลือกตั้งเลยนะคะช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลเลือกตั้งไม่ใช่ค่ะให้
ยังไม่ใช่เหรอ
ใหม่
ยังไม่ใช่ตอบใหม่ดีกว่าถ้าไม่ใช่พฤษภาธมิฬก็เป็นช่วงของเทศกาลนี้ดีกว่าครับที่ได้หยุดยาวด้วยนะปีนี้พืชมงคลแรกนาขวัญ
ค่ะ เอ๊พูดมงคลแรกนาขวัญเหรอคะพี่หมอว่าแต่ว่าพี่หมอจะกินอะไรเอ่ยถั่วหรืองาดีคะ
พี่ชอบหญ้าครับแล้วก็เป็นหญ้าอ่อนๆด้วยเฮ้ยไม่ใช่พี่เป็นคนไม่กินอะไรทั้งนั้นกินอาหารปกติครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ย รู้สึกว่าจะมีอะไรงอกออกมาแล้วแถวศีรษะพี่หมอไม่ใช่นะคะ
<laughs> เอางี้ดีกว่าเรามาเข้าคำถามดีกว่าน้องยุ้ยนะครับว่ามีคำถามอะไรจากท่านผู้ชมทางบ้านบ้างนะครับลองชมคลิปคำถามคลิปที่1เลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
คุณหมอครับการเช็ดตัวเด็กที่ถูกวิธีควรจะทำยังไงครับ
ครับพูดถึงเรื่องของการเช็ดตัวนะครับต้องขอบคุณคำถามจากคุณอนุรุตนะครับ
ใช่ค่ะ
แป้งเย็นตรางูนะครับพูดถึงการเช็ดตัวแล้วก็มาทันทีเลยครับน้องอะไรครับ
ค่ะ น้องชูชูนะคะคุณผู้ชมแนะนำก่อน
น้องชูชูเป็นใครครับ
ค่ะ เป็นหุ่นของเรานะคะจาก 3D
3B Scientific นะครับต้องขอขอบคุณ 3B Scientific เหมือนกันนะครับน้องชูชูจะมาเป็นโมเดลในเรื่องของการเช็ดตัวนะครับท่านผู้ชมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับการเช็ดตัวของทุกท่านที่ทำกันก่อนจะมาหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยมักจะเช็ดผิดวิธีครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เช็ดผิดวิธียังไงน้องยุ้ยโชว์เลยครับ
ค่ะเดี๋ยวมาดูการเช็ดตัวที่ผิดนะคะ
อันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับ ฮะ
ก็ไม่ต้องถอดเสื้อผ้าออกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรบกวนพี่หมอช่วยแกะนี่ให้นิดนึงค่ะไม่ต้องถอดเสื้อผ้าเพราะว่า
ได้เลยครับ
เด็กจะหนาวนะคะก็ใส่เสื้อไว้นิดนึง
ครับแล้วไงต่อครับ
แล้วก็สมัยนี้ทันสมัยมากนะคะมี Cool Fever นี่
นี่ครับแกะเลยใช่ไหมครับ
ค่ะแกะเลยค่ะ
อันนี้นี่ถ้าแกะเราใช้เลยนะครับ
ใช้เลย
โอเคครับ
ค่ะแปะไว้ที่หน้าผากนะคะ
แล้วไงต่อแปะปุ๊บ
แปะปุ๊บ
หายเลย
แล้วก็ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆนะคะซับตามซอกคอโอ
ครับ ทำไมครับกลัวเขาเจ็บเหรอ
้ ใช่ไม่ต้องร้องนะคะชูชูโอ้
โอ้แค่นี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นการเช็ดตัวที่ผิดวิธีนะครับห้ามเช็ดตามน้องยุ้ยแบบนี้เลยนะครับเรามาดูสเต็ปการเช็ดตัวอย่างถูกต้องดีกว่าครับขั้นที่1ครับอันนี้เอาออกก่อนนะครับขั้นที่1ครับถอดเสื้อทุกส่วนของน้องชูชูออกครับ
อันนี้ไม่ใช่เหรอคะพี่หมอ อืมค่ะ อ่า
นะครับถอดให้หมดเลยนะครับเราจะได้รู้ว่าน้องชูชูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ใช่
ถอดให้หมด อันนี้นะคะคุณผู้ชมเพิ่งตัดสะดือมากันเลย
เพราะวันนี้เราเพิ่งเปิดรายการนะครับก็เพิ่งทำคลอดน้องชูชูมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับอันนี้นี่นะครับขั้นแรกเลยนะครับผ้าชุบน้ำครับท่านผู้ชมครับ บิดหมาดๆเช็ดจากตรงไหนครับเช็ดเข้าหาหัวใจนะครับ
ค่ะ เช็ดเข้าหาหัวใจหัวใจอยู่ตรงไหนคะพี่หมอ
หัว ใจก็อยู่ที่ตัวเขาเองนะครับอยู่ที่หน้าอกข้างซ้าย
อ๋อ
บริเวณราวนมนะครับ
แต่ของยุ้ยรู้สึกว่าจะไปอยู่ที่แขกรับเชิญของเราแล้วนะคะพี่หมอ
แขกรับเชิญ โอ้ ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมต้องเก็บหัวใจไว้กับตัวเองก่อนนะครับการเช็ดตัวที่ถูกวิธีนะครับผ้าชุบน้ำบิดมันมาน้ำอุณหภูมิไหนดีครับ
อุณหภูมิห้องนะคะเป็นน้ำก๊อกปกติค่ะไม่ต้องร้อนหรือเย็นค่ะ
ใช่ไม่ต้องร้อนหรือเย็นเกินไปนะครับชุบผ้าบิดมันมาแล้วผมใช้คำว่าขัดนะครับ
ค่ะ
จากบริเวณอื่นเนี่ยครับเข้าหาหัวใจนะครับขัดนะครับขัดเลยขัดแรงๆได้เลยนะครับถูแรงได้เลย
ขัดแรงๆ เช็ด ในทางเปิดรูขุมขนนะคะ
ใช่เช็ดเลยครับน้องยุ้ยนะครับการที่เช็ดตรงนี้เนี่ยนะครับย้อนรูขุมขนเนี่ยก็จะทำให้ผิวเนี่ยจะแดงนิดนึง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ผิวแดงในที่นี้นะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่าเป็นการระบายของรูขุมขน
อืมค่ะ
ไม่ได้ทำให้ เรื่องของเด็กบาดเจ็บ
อืมค่ะผ้านี้ไม่สามารถทำให้เด็กเจ็บได้นะคะพี่หมอค่ะ
ใช่ ผ้าขนหนูไม่สามารถทำให้เด็กเจ็บได้แต่ว่าบางท่านพอเช็ดแล้วเด็กร้องแล้วตกใจหยุดเช็ด
ใช่จะมีที่โรงพยาบาลนะคะน้องยุ้ยมีประสบการณ์ พ่อแม่จะไม่ยอมให้เช็ตตัวนะคะแบบว่าสงสารลูกพอเด็กร้องอย่างเงี้ยนะคะจนเด็กชักได้นะคะคุณผู้ชม
ครับ อืม ใช่เพราะช่วงที่รอคุณหมอเนี่ยนะครับรอตรวจเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรให้เด็กเลยเนี่ยครับไข้จะสูงจนถึงมีผลต่อสมองได้การเช็ดตัวที่ถูกวิธีหลังจากเช็ดตรงนี้แล้วนะครับแล้วถ้าเด็กเริ่มสั่นล่ะครับ
พอเวลาไข้สูง ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการปรับอุณหภูมินั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ครับ ปรับอุณหภูมิปุ๊บเราใส่เสื้อได้เลยนะครับแล้วก็รับประทานยาลดไข้นะครับซึ่งการรับประทานยาลดไข้เนี่ยก็จะออกฤทธิ์ทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องรออย่างอื่นแล้วถ้าเกิดเราไม่เช็ตตัวเนี่ยรับประทานยาอย่างเดียวต้องรอครึ่งชั่วโมงยาถึงออกฤทธิ์
ค่ะใส่เสื้อแล้วก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะมีทิปนะคะคุณผู้ชม
ครับ
เช็ตตัวก่อนแล้วค่อยให้เด็กทานยานะคะไม่งั้นถ้าเกิดทานยาก่อนแล้วเช็ตตัวเด็กอาเจียนได้นะคะตอนเช็ตตัว
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่น้องยุ้ยเอาไอ้นี้มาแปะที่ศีรษะของเด็กนะครับ
ค่ะ
การแปะที่ศีรษะของเด็กเนี่ยนะครับจะบังการระบายความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะเอามาแปะเนี่ยนะครับเอาออกดีกว่าครับแล้วก็เช็ดที่หน้าเด็กซะ
ค่ะ ใช่นะ
ขัดนะครับ
ศีรษะอะไรเช็ดได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชม
เช็ดได้หมดเลยครับถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยการระบายความร้อนดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงไปซื้อของแพงๆมาใช้ด้วย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม
นะครับน้องชูชูต้องขอขอบคุณน้องชูชูมากๆที่มาเป็นโมเดลให้
ค่ะ
น้องยุ้ยมีคำถามอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะเดี๋ยวไปพบกับคลิปคำถามข้อต่อไปเลยค่ะ
มีเครื่องดื่มอะไรแก้โรคหวัดได้บ้างครับ
พูดถึงเครื่องดื่มที่แก้โรคหวัดเหรอครับมีมาเลยครับนี่ครับเด็ดนะเด็ดนะรายการเราจะสั่งอะไรก็ได้ทันทีนะน้องยุ้ยนะเครื่องดื่มที่เห็นอยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับสี
ค่ะ ค่ะ สีเหลือง
อะไรเอ่ย เหลืองเหลืองเขียวเขียว
สีเหลืองเหลืองเขียวเขียว
ถามน้องยุ้ยดีกว่าครับในฐานะที่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องดื่มเพราะเป็นสาวสวย
ค่ะ เครื่องดื่ม <laughs> ใช่แล้วค่ะ
น้องยุ้ยคิดว่านี่คือเครื่องดื่มอะไรครับ
ต้องดูแลผิวพรรณเป็นพิเศษ
ห้ามดูอุปกรณ์ประกอบก่อนให้ดูแค่น้ำอย่างเดียว
เดี๋ยวดูนะคะคุณผู้ชม น้องยุ้ยว่า
น้ำอะไรครับ
น้ำสับปะรดใช่ไหมคะสีเหลืองแบบนี้ใช่เลยแน่นอน
สับปะรดสับปะรดหรือที่เราเรียกกันว่า pineapple
ใช
ใช่ไหมครับ
่
เป็นคำตอบที่ยังไม่ถูกครับทายใหม่
pineapple แล้ว
ไม่ใช่ครับ
น่าจะมีของเรื่องของแอลกอฮอล์ด้วยมาริบู
แอลกอฮอล์เหรอ
pineapple อ้าวโหใช่ไหม
โอ้โห น้องยุ้ยครับรายการของเราส่งเสริมสุขภาพนะครับมารีบูนี่คงยังไม่ใช่นะครับพี่เกิดมารู้จักแต่มาริฮวนน่า
<laughs> ค่ะ โอ้ยพี่หมอเชยมาก
ยังไม่ใช่เฉลยดีกว่าอันนี้นะครับเป็นเครื่องดื่มที่เขาเรียกว่าน้ำผึ้ง
ค่ะ น้ำผึ้งผสมมะนาว
ผสมมะนาวครับท่านผู้ชมครับเวลาที่เสียงแหบครับอยากให้เสียงกลับมาลีลาดันดา
ค่ะ ค่ะ
ได้เหมือนเดิมนี่นะครับเอาน้ำผึ้งผสมกับน้ำมะนาวแล้วก็ผสมน้ำอุ่นชงเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ผสมเกลือเล็กน้อยจะทำให้เสียงกลับมาดีได้ไม่เชื่อลองดูน้องยุ้ยครับ
อืมค่ะ ว้าวเสียงแจ๋วเลยค่ะพี่หมอคุณผู้ชมดูสิคะเสียงใสขึ้นเลย
เห็นไหมครับผมต้องลองบ้างครับ โอ้ว้าวสุดยอดมากเลยจอชเยี่ยมสุดๆเลยอ่ะ
ขอเอานกขุนทองไปเก็บก่อน
เอาไปไหนเอาไปไหน
<laughs> รู้สึกว่าจะเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะคุณผู้ชมไม่ค่อยดี
นะครับ ไม่ค่อยดีแต่จริงๆคือเสียงจะกลับมาดีได้ถ้าเกิดดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวจริงๆนะครับอันนี้พูดของจริงละความจริงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรเด็ดที่ทำได้ง่ายๆที่บ้านนะครับน้ำผึ้ง
อืมค่ะ ค่ะ ผสมมะนาว
ผสมมะนาวผสมเกลือเล็กน้อยแล้วก็ต้องอยู่ในอุณหภูมิที่ อุ่น
อุ่นค่ะ
ห้ามผสมน้ำแข็งนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเรามาดูคำถามต่อไปดีกว่านะครับ
ทำได้ง่ายๆเลย
พี่หมอคะมีอาหารรักษาโรคหวัดไหมคะ
อาหารรักษาโรคหวัดเหรอครับสงสัยน้องเขาหิวอะน้องยุ้ยคือเมื่อสักครู่นี้เราทานน้ำผึ้งผสมมะนาวไปมันเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
มีวิตามินซีก็เลยทำให้หิวข้าวเล็กน้อยนะครับทีนี้เนี่ยพูดถึงอาหารรักษาโรคหวัดเลย ส่วนใหญ่นะครับสมุนไพรที่รักษาโรคหวัดก็ไม่พ้นในพวกอาหารที่เป็น ต้มยำพวกอะไรนะ
ค่ะ
ขิง
พวกขิงข่าตะไคร้
ผักข่าพวกตะไคร้นะครับเพราะฉะนั้นพี่หมอก็เลยนึกถึงเมนูดีๆซึ่ง ไปถ่ายจากร้านนครคารามา
ค่ะ
ร้านนี้อยู่ที่หลังห้างเอสพลานาดนะครับ
อืมใกล้ๆนี่เองนะคะพี่หมอ
รัชดาภิเษก อยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไรแก้โรคหวัดได้จริงหรือเปล่าลองชมคลิปครับ
หวัดอยู่ด้วย
เมนูอะไรฮะพี่
ต้มจิ๋วไก่ครับ
ต้มจิ๋วไก่ทำไมฮะต้มแล้ว
เป็นเมนูโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5เลยนะ
ทำไมฮะไก่มันหดจิ๋วหรือว่ายังไงครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเป็นเมนูโบราณซึ่งเขาเรียกกันว่าแกงต้มจิ๋วต้มจิ๋วไก่
แกงต้มจิ๋ว
ใช่ครับนี่
นะฮะมันเป็นยังไงครับพี่
ก็จะประกอบด้วยเนื้อไก่นะครับ
ครับ
มันเทศ นะครับหอมแดง ใบโหระพาพริกขี้หนู
ครับ
นะครับใบกะเพรา
อย่างนี้นี่คนเขาบอกว่าเวลาเป็นหวัดเนี่ยให้รับประทานซุปร้อนๆอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะซุปไก่ด้วยแล้วก็ยิ่งร่วมไปกับพวกสมุนไพร
สมุนไพรไทย
ที่มีวิตามินซีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ใช่
หายหวัดนี่ดีขึ้นแน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับนี่นะฮะมันจะมีผัก หอมแดงนะครับ
หอมแดงครับ
มีใบโหระพาใบกะเพรา นะครับพริกขี้หนู
ครับ
นะฮะ เนื้อไก่และมันเทศ
มันเทศด้วยนะครับปกติผมไม่ค่อยเห็น
ใช่ครับใช้มันเทศ
น้ำซุปต่างๆจะมีพวกมันเทศนะฮะยกเว้นแกงเลียง
ใช่
อ่าฮะอันนี้นี่มันเทศนี่เป็นสูตรของ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลย นี่เป็นสูตรโบราณมาก นะครับ200 กว่าปี
แล้วตอนนั้นนี่พระองค์ทำไมถึง เลือกรับประทานสูตรนี้หรือใครเป็นคนที่แบบว่า
มีแม่ครัวครับแม่ครัวท่าน สงสัยจะชื่อคุณจิ๋วนี่แหละ
แน่ๆเลย
เป็นคนคิดให้ท่านนะครับ
ตอนนั้นพระองค์เป็นหวัดเหรอครับ
ใช่ฮะท่านทรงเสวยเนี่ยบ่อยมากในเวลาที่ท่านประชวร
แล้วพอเป็นหวัดปุ๊บรับประทานอันนี้ปุ๊บหายเลยไหมฮะ